สวัสดีค่ะทุกคนแม่เหมียวจะมาเก็บพริกที่สวนหญ้าค่ะทุกคน เก็บพริกนะคะ พริกกำลังเยอะเลย เก็บพริกก่อนนะคะ อ้าว แพนด้าก็มาด้วยเหรอ อุ้ยอะไรนี่ โอ้ โห โอ้โหอะไรนี่ โอ้ เอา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  เอามา เอามายังไงนั่น โอ้มายังไงนี่ อู้อุ้ย เอา โอ้ ปลาตัวใหญ่ มายังไงทุกคนมายังไง โอ้ ใหญ่มากเลย เรามาเก็บพริกได้ปลาด้วย สุดยอดมากค่ะ ไป ต้องหาอะไรมาใส่แล้ว ได้ปลาตัวใหญ่มากเลยค่ะทุกคน ปลาตัวใหญ่มากเลย อืมอืม เก่ง เต็มหน้าเลย โอเค บ๊ายบายจับก่อนค่ะ จับปลาก่อนค่ะ